นะครับ แม่เทียบยิ้มสมบูรณ์นะครับได้เสียชีวิตลงเมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2563 เวลา 01:40 น.นะครับซึ่งแม่เทียบยิ้มสมบูรณ์นั้นเป็น คุณแม่ยายนะครับของ ผู้ใหญ่วิเชียรนาคพินนะครับเป็นผู้ใหญ่บ้าน หมู่ที่ 2ตำบลสนามชัยอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี ก็เรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องนะครับที่ รู้จักมักคุ้นนะครับนับหน้าถือตากันนะฮะก็ มาแสดงความไว้อาลัยกันเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ ก็ตั้งสวดบำเพ็ญกุศลศพนะครับของแม่เทียบ ยิ้มสมบูรณ์ ที่บ้านเลขที่ 101 หมู่ 2 ตำบลสนามชัยอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี ฌาปนกิจศพนะครับ วันที่ 19 วันพฤหัสบดีณวัดปูบัวเวลา 15 นาฬิกา ก็ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องนะครับเดินทางไป ไว้อาลัยหรือว่าไปเผาศพนะครับ แม่เทียบยิ้มสมบูรณ์กันนะฮะในวันที่ 19 ณ วัด ปูบัว ตำบลสนามชัยอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี